รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สยามที่เปลี่ยนเป็นนามว่าไทยฝรั่งยุคใหม่ต่างก็เรียกไทยแลนด์เมืองทองมีของดีหมื่นแสนทั่วดงทุกแดนไม่ต้องข้ามฟ้าไปไหน เจริญเทคโนโลยีก้าวล้ำวัฒนธรรมก็อยู่ควบคู่กันไป ภูมิปัญญาให้ความสุขหลากหลายของดีๆมากมายมาเจอด้วยตาตัวเอง ไทยแลนด์แดนศิวิไล ใครใครก็รักเมืองไทย ยังมีเรื่องราวอีกมากมายให้ตาตื่นเชิดใจ ดูมาสเตอร์คีย์ไทยแลนด์
สวัสดีครับ
สวัสดีด้วยครับผม
ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ Master Key Thailand
มาสกีไทยแล นด์
รายการที่จะเป็นกุญแจไขสู่วัฒนธรรมไทยของเรานะครับ
ครับผมมีของดีๆมาให้ท่านได้ชมกันทุกวัน
และคงจะต้องบอกกล่าวอีกครั้งย้ำเรื่องของภาษาไทยครับเพื่อ
ครับผม
เพราะว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานพระบรมราโชวาทคณะเอกอัครราชทูตและกงสุลใหญ่ไทยที่ปฏิบัติราชการอยู่ต่างประเทศนะครับมีความว่าเมืองไทยเจริญมานานแล้วมีภาษาไทยเป็นของตัวเอง มีวัฒนธรรมมานานกว่าหลายประเทศในยุโรปอย่าเห่อตามฝรั่งลืมภาษาไทย
คำนี้เจ็บ
ครับเพราะฉะนั้นภาษาไทยเป็นเอกลักษณ์ของไทย
ครับผม ถูกต้องครับ
เป็นสิ่งที่ยืนยันความเป็นไทย
น่าจะอนุรักษ์
เราต้องรู้เราต้องเข้าใจในภาษาของเราครับ
ครับ
มาพบผู้แข่งขันของเราทั้งสามท่านเลยดีกว่านะครับคุณน่านฟ้ากาฬสินธุ์
และ
คุณหญิงทิติการและคุณยิ่งยงยอดบัวงาม
จ้า ไม่รู้ว่าภาคไหนกันบ้างสามคนเนี่ย เออ
นี่เขาบอกอยู่แล้วกาฬสินธุ์คุณหญิงนะครับ
กาฬสินธุ์
ร้อยเอ็ดค่ะ
ร้อยเอ็ด
ค่ะ
ก็
เอ้ยร้อยเอ็ดเหรอ
อีสานตัวนี้นะ
เอออีสาน
อีสาน
ดีนะผมเกิดศรีสะเกษนี่
ภาคอีสานเนี่ยก็ทักกันอ่ะก็ทักนี่ดูดูเนี่ยคนแท้ๆเฮ้ยผมคนกรุงเทพผมคนกรุงเทพ
อ้าวแล้วป๋าอยู่ไสอะครับป๋าเป็นคนดังคนประเทศใดครับ
โอ้คนกรุงเทพ
ว้า
อ๋อ
นะ
แล้วถ้าเขาตอบเขาพูดอีสานมาเราตอบเป็นใต้
เอาว่าเพื่อบายดีไหมเอา
สำบายดีอยู่ครับ
อ่า
สบายดีอะไรไม่รู้เรื่องเลย
เราก็ว่าเราก็อู้ภาษาเมืองกับเขาด้วย
เอาแล้วไปไปอันไหนมากา
หุ่นละมาตาบริษัทหุ่นละครับ
มาแต่บริษัทดิกา
ครับ
เออเราจะเราจะไปไหนต่อล่ะกา
เจ้าสิเจ้ามากาอะไรเรากาอยู่นั่นเออเจ้าอ่า
อ๋อเจ้านะ แล้วน้อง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 จะไปไปใส่ล่ะกา
นะ
อ๋อก็ก็อยู่หมองนี้แหละค่ะ
โอ้ย
ค่ะ
อยู่มองนี่แหละครับ
บ่อยู่หมองนี่บ่ได้ บ่อยู่บ่ได้บ่ไปไปกับผีล่ะกา ก็ต้องครับผม
อ้าวอันนี้ฝากไว้ด้วยภาษาถิ่นเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้น
ครับพูดไปเถอะไม่ต้องไปอายใคร
รู้ไว้ รู้ทั้งภาษากลางและก็ภาษาท้องถิ่นของตัวเองนะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นเสน่ห์ที่สุดแล้ว
ครับ อ่าครับผม
ครับอ้าวมาสู่เกมพิชิตภาษาของเรานะครับเกมที่จะทำให้คนไทยพูดไทยได้ชัดเจนขึ้น
เตรียมตัวให้พร้อมนะฮะ
นะครับมีเวลายี่สิบสอง วินาทีใครพูดถูกพูดชัดเหลือเวลาเยอะสุดคนนั้นคือผู้ชนะ
ครับผม
เนื่องจากสิบแผ่นป้ายของเราดังต่อไปนี้ครับกะปิอย่างนี้ต้องตราเรือใบ ใหม่กานิเย่นูทริสแอบสูลูทบราวน์ แฮปปี้จาก ดี แท็ก
ยาสีฟันคอลเกต เป๊ปซี่แม็ก ปลากระป๋องซุปเปอร์ซีเชฟ แลคตาซอยเอ็กตร้าสามร้อย
ท้องผูกชัยถ่ายหนึ่ง สอง สาม น้ำดื่มคริสตัล ที โอ ที เลือกครับ
ที โอ ที ครับ
ประโยคนี้เป็นภาษาถิ่นทางใต้ที่คัดมาจากเพลงนะครับ แหล่งชัดคำเดียวของหลวงไก่ครับ ฟังแล้วออกเสียงให้ถูกนะครับ ภาษาใต้แหล่งชัดแค่รักเพียวๆคำอื่นทองแดงอย่างเดียวแต่คำว่ารักแหล่งชัดอย่างแรง
เออใช่ใช่คนใต้นะ
พร้อมแล้วยี่สิบสองวินาทีเริ่มครับ
ภาษาใต้แหล่งชัดแค่รักเพียวๆคำอื่นทองแดงอย่างเดียวแต่คำว่ารักแหล่งชัดอย่างแรง
ถูกต้องครับ สิบสี่วินาทีอ้าวน้องหญิงบ้างค่ะเลือกแผ่นป้ายคำถามครับ
กดมาเลยครับ
ใหม่กานิเย่นูทริสแอบโซลูทบราวน์
เป็นภาษาเหนือนะครับออกเสียงให้ถูก แมลงแดดออกอุ้ยคำกำเขียว เกี่ยวผักบุ้งใส่บุงกลางหนอง พร้อมแล้ว ลุย
มะแรงแดดออก อุ้ยคำกำเคียวเกี่ยวผักบุ้งใส่บุงกลางหนอง
ถูกต้องครับแหม
แถวเลยครับเออเหลือเวลาเท่าไหร่อ่ะ
สิบเจ็ดวินาทีเหลือเยอะเลยทีเดียวนะครับพี่ยิ่งกดครับ
โอ้เหลือเยอะเหลือเยอะนะครับ ครับ กด
ท้องผูกชัยถ่ายหนึ่งสองสามครับ
สบายสิครับภาษาถิ่นอีสานเลยครับออกเสียงให้ถูกแล้วกันนะครับ คิดฮอดบ่จริงใจอ้ายจึงทิ้งให้รอคิดฮอดบ่พอทุกอย่างที่รอจึงบ่เป็นจริง ยี่สิบสองวินาทีนะครับพร้อมแล้ว เริ่มครับ
คึดฮอดบ่จริงทุกสิ่งจึงรอ
ไม่ใช่ครับใจอ้ายครับ
คึดฮอดบ่จริงใจอ้ายจึงทิ้งให้รอคึดฮอดบ่พอใจอ้ายทุก
ผิดครับคือเอาพอทุกอย่างครับเอาใหม่
คึดฮอดบ่จริงใจอ้ายจึงทิ้งให้รอ คึดฮอดบ่พอ ทุกอย่างที่รอ จึงบ่อะไร เป็นจริง
หมดเวลาครับอ่ะไม่เป็นไรทำให้ข้อนี้นะครับพี่น้องหญิงนะครับเหลือเวลาเยอะที่สุดสิบเจ็ดวินาที
ครับผม
รับไป สองหมื่นห้าพัน คะแนน
แล้วก็
ให้น้องหญิงไปลุ้นต่อกับโบนัสไลปอนเอฟ ใหม่กานิเย่นูทริสแอบสูลูทบราวน์สีน้ำตาลเพื่อผมสีเข้มของคนเอเชีย ผลิตภัณฑ์ล้างจานไลปอนเอฟและไลปอนกลิ่นชามะนาวสูตรไหนก็ไร้สาร มาถึงช่วงโบนัสไลปอนเอฟนะครับมาดูว่าน้องหญิงนะครับจะได้คะแนนเพิ่มไปอีก ห้าหมื่น คะแนนหรือไม่จากประตูไลปอนเอฟทั้งสี่ครับ
เอาไลปอน เอฟ สี่นะคะ
เชื่อกองเชียร์นะครับเชียร์พลาดมาหลายต่อหลายครั้งแล้ว อ้าวไลปอน เอฟ สี่ครับขอให้โชคดีเป็น ห้าหมื่น นะครับ หนึ่ง สอง สองหมื่นห้ายังดี รับโบนัสไลปอนเอฟเพิ่มไปอีก สองหมื่นห้าพัน คะแนนครับ
ดูมาสเตอร์คีย์ไทยแลนด์
ดูก็รู้ว่าแม่คนไหนใช้แคร์ เพราะแป้งเด็กแคร์ช่วยป้องกันความเปียกชื้นอย่างเหนือชั้นให้ลูกน้อยแห้งสบายตัวมีความสุขกว่าใครวันนี้แคร์เก็บความสุขไว้เต็มขวด ให้ลูกน้อยสุขยิ่งกว่าให้คุณแม่สุขยิ่งขึ้น
วิงเวียนศีรษะ มึนงง คล้ายจะเป็นลม เพราะเสื้อเหม็นอับ เอานี่ไปซักเลยแอคแท็กสูตรสดชื่นไร้กลิ่นอับโฉมใหม่มีพลังขจัดคราบปราบกลิ่นอับได้เต็มเต็มสะอาดสดชื่น ไร้กลิ่นอับ
แท็ก
อยากโกนหนวดได้เร็วทันใจใช่ไหม ใช้ Gillette Vector Plus Speed โกนในแนวยาวรวดเดียวจบ ด้วยระบบใบมีดแฝดที่หมุนปรับตามรูปหน้าได้ จึงโกนได้รวดเร็ว หมดกังวลเรื่องโดนบาดหรือถลอก โกนได้รวดเร็วอย่างแท้จริง Gillette Vector Plus Speed
ปกติผู้หญิง สี่สิบเปอร์เซ็นต์จะมีผิวแห้ง ทุกหน้าหนาวจำนวนผู้หญิงจะเพิ่มมากขึ้น ทั้งผิวแห้งและแห้งมาก วัส